อัปเดตโอกาสของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยต่อการมาของรถยนต์ไฟฟ้า ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง NEOTECH_THAILAND ช่องที่จะแนะนำข้อมูลข่าวสารด้านเทคโนโลยีและเรื่องราวดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันสำหรับ EP นี้นะครับ ทาง NEOTECH_THAILAND ก็จะมาอัปเดตประเด็นที่ทางเรานะครับ ได้พูดไว้เมื่อ 2 วันก่อนนะครับ เกี่ยวกับภาพรวมในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้า และโอกาสของประเทศไทยนะครับ ต่ออุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า ซึ่งก็ได้เกริ่นถึงในงาน BOI Symposium EV Supply Chain Edition ที่เป็นการรวมตัวของ 7 ค่ายรถยนต์ชั้นนำของจีน และ BMW มาร่วมแสดงวิสัยทัศน์ในการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า รวมถึงแผนจัดซื้อจัดหาชิ้นส่วนในประเทศไทย พร้อมยกทัพสู่ผู้ประกอบการไทยเข้าสู่ Supply Chain ของโลก ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ BYD MG Great Wall Motor NETA ฉางอาน GAC AION Omoda และ Jaecoo รวมถึง BMW ด้วยนะครับสำหรับงานนี้เป็นโอกาสที่สำคัญที่ผู้ผลิตชิ้นส่วนในประเทศ จะได้รับรู้ถึงทิศทางการพัฒนายานยนต์ไฟฟ้า และแผนการจัดซื้อชิ้นส่วนโดยตรง จากผู้บริหารค่ายรถยนต์ ซึ่งจะสามารถสร้างโอกาสการเชื่อมโยงธุรกิจระหว่างกันได้ และมีการคาดการณ์ว่าจะมีการใช้ชิ้นส่วนในประเทศสูงสุดถึง 90% เพื่อให้ประเทศไทยนะครับเป็นฐานการผลิตเพื่อส่งออกที่สำคัญของโลกในอนาคต ในปัจจุบันนะครับสำหรับประเทศไทย ผู้ผลิตยานยนต์จากจีนที่ได้เริ่มผลิตรถยนต์ไฟฟ้า EV ในประเทศแล้ว มีอยู่ 3 รายนั่นก็คือ Great Wall Motor NETA และ MG ส่วน BYD และ GAC AION มีแผนเริ่มที่จะผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับในช่วงไตรมาสที่ 3 ถึงไตรมาสที่ 4 ของปีนี้ และทางฉางอานนะครับจะเริ่มผลิตในช่วงต้นปี 2568 โดยผู้บริหารของทางค่าย Great Wall Motor นะครับก็ได้กล่าวว่าต้องการให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าของอาเซียน โดยปัจจุบันนะครับบริษัทได้ลงทุนตั้งโรงงานผลิตที่จังหวัดระยอง โดยลงทุนไปแล้วกว่า 12,500 ล้านบาท และจะเพิ่มเป็น 22,500 ล้านบาท ซึ่งคาดว่าจะเพิ่มการใช้ชิ้นส่วนในประเทศ 80-90% ภายใน 3-5 ปีข้างหน้า ส่วนบริษัท Neta Auto Thailand นะครับก็ได้กล่าวว่าปีนี้นะครับโรงงาน Neta ในประเทศไทยเริ่มเดินเครื่อง โดยตั้งเป้าหมายการใช้ชิ้นส่วนในประเทศมากถึง 85% จากความพร้อมของ supply chain ที่แข็งแกร่งในประเทศไทย และเชื่อว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งจีนและไทยนะครับจะประสบความสำเร็จร่วมกันในระดับอุตสาหกรรมยานยนต์ระดับโลก ทางฝั่ง SAIC Motor CP จำกัด ผู้ผลิตรถยนต์แบรนด์ MG ในประเทศไทยนะครับ ก็ได้กล่าวว่าสำหรับรถยนต์แบรนด์ MG ได้เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเป็นปีที่ 11 มีการผลิตรถยนต์หลากหลายรุ่น รวมยอดขายสะสมถึง 225,000 คันภายในประเทศไทย ซึ่งทาง MG นะครับได้ใช้ชิ้นส่วนภายในประเทศ และร่วมมือกับซัพพลายเออร์ไทย ในการพัฒนานวัตกรรมรวมทั้งสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับอุตสาหกรรม ยานยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยนะครับ โดยเชื่อมั่นว่านโยบายสนับสนุนการใช้ชิ้นส่วนในประเทศจะส่งผลดีต่อผู้ประกอบการไทย สามารถเพิ่มโอกาสให้เป็นฐานการผลิตเพื่อส่งออกยานยนต์ไฟฟ้าในตลาดโลกได้ ทางฝั่งของค่ายรถยนต์ไฟฟ้าที่มีแผนเริ่มเดินสายการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในช่วงไตรมาสที่ 3 และ 4 ของปีนี้ อย่าง BYD นะครับ ก็ได้เผยว่าโรงงาน BYD เตรียมใช้ชิ้นส่วนในประเทศแล้วมากกว่า 40% จากผู้ผลิตชิ้นส่วนหลายรายในประเทศไทย และมีแผนจัดซื้อเพิ่มขึ้นทุกปี ในอนาคตนะครับจะมีการยกระดับการผลิตและพัฒนาชิ้นส่วนในประเทศ ให้เป็น Made in Thailand ซึ่งสำหรับข่าวในประเทศไทยของ BYD อีกหนึ่งข่าวนะครับ นั่นก็คือทางเรเว่นะครับได้ขยายคลังอะไหล่ BYD มีสำรองกว่า 1 ล้านชิ้น รองรับรถยนต์ไฟฟ้าทุกรุ่นของ BYD โดยใช้พื้นที่บางนาตราดที่มีพื้นที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับถึง 4.5 เท่า หรือ 18,000 ตารางเมตร และคลังอะไหล่แห่งใหม่ของ BYD นะครับยังใช้ระบบจัดการอะไหล่แบบใหม่ และการเบิกจ่ายที่รวดเร็ว พร้อมส่งมอบอะไหล่ให้ถึงศูนย์บริการภายในวันถัดไป รองรับศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศภายในปีนี้ ส่วนฝั่งของ GAC AION นะครับก็ได้เผยว่าต้องการให้ประเทศไทยนะครับเป็นศูนย์กลางของอาเซียน ซึ่งจะมีการลงทุนในโรงงานผลิต รวมถึงส่วนของการจัดจำหน่ายในประเทศไทยและต่างประเทศ โดยร่วมมือกับผู้ผลิตชิ้นส่วนในประเทศเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์คุณภาพสูง ส่วนทางฉางอานออโต้เซลประเทศไทยนะครับก็ได้เผยว่าทางฉางอานนะครับต้องการให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางในอาเซียน ทั้งการผลิตการขาย รวมถึงการวิจัยและพัฒนา โดยมีการลงทุนราว 10,000 ล้านบาท และบริษัทนะครับได้คาดว่าจะมีการเริ่มผลิตรถยนต์ในไตรมาสแรกของปี 2568 ด้วยกำลังการผลิตมากกว่า 100,000 คัน ซึ่งในส่วนแรกนะครับจะใช้ชิ้นส่วนในประเทศไทยอยู่ที่ 60% หลังจากนั้นนะครับก็จะมีโอกาสเพิ่มไปถึง 90% เลยทีเดียว และจากภาพนี้นะครับก็เป็นอันชัดเจนแล้วนะครับว่าใน quarter 4 ปี 2024 นะครับทางฉางอานจะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นไหนบ้างนะครับ โดยเป็นรุ่น Avatr 11 และฉางอานชิหยวน CD 701 ซึ่งใครที่รอ Avatr 12 อยู่นะครับก็อาจจะต้องอดใจรออีกพักหนึ่ง ส่วนทางโอมาดาและเจคูนะครับก็ได้เผยว่าบริษัทมีโรงงานผลิตรวม 10 แห่งทั่วโลก โดยมีรถยนต์ของบริษัทที่มีการส่งออกไปยัง 80 ประเทศทั่วโลก และประเทศไทยนะครับก็จะเป็นฐานผลิตหลักในอาเซียน สำหรับการจัดงานครั้งนี้นะครับ ทาง BOI ก็ได้เตรียมการมาพักหนึ่งแล้วนะครับ โดยทาง BOI นะครับได้ไปติดต่อแต่ละค่ายเพื่อหารือเกี่ยวกับชิ้นส่วนที่แต่ละค่ายนะครับต้องการและสามารถหาได้ในประเทศไทย หลังจากนั้นนะครับทาง BOI นะครับจะทำงานร่วมกับภาคเอกชน คัดสรรซัพพลายเออร์ที่มีศักยภาพมาผลิตชิ้นส่วน เพื่อนำเสนอให้ค่ายรถยนต์แต่ละค่ายนะครับ ได้เลือกผู้ผลิตชิ้นส่วนตามที่ต้องการ ซึ่งนำไปสู่การเจรจาธุรกิจในประเทศไทย สำหรับปัจจัยภายนอกและโอกาสที่เพิ่มขึ้นของประเทศไทยนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการขึ้นภาษีนำเข้ารถยนต์จากจีนในสหรัฐนะครับ ซึ่งก็เห็นว่าจะเก็บเพิ่มขึ้นจากเดิมถึง 4 เท่า จากปัจจุบันนะครับที่เก็บภาษีอยู่ที่อัตรา 27.5% กลายเป็นเก็บภาษีในอัตรา 102.5% ซึ่งเป็นมาตรการปกป้องอุตสาหกรรมยานยนต์ภายในประเทศสหรัฐ ซึ่งนอกจากเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าแล้วนะครับ ยังมีเรื่องของภาษีแบตเตอรี่โซลาร์เซลล์เหล็กอลูมิเนียมและอื่นๆ ซึ่งส่วนตัวก็มองว่าจากนี้ไปนะครับ ประเทศไทยก็น่าจะมีหลาย ๆ โอกาสนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการมาของรถยนต์ไฟฟ้า EV เพิ่มมากขึ้น ซึ่งในประเทศไทยสำหรับไตรมาสแรกปี 2567 นี้นะครับ มีการลงทุนเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์และชิ้นส่วนเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 21,328 ล้านบาท หรือเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุด No way ในโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกัน Neo Tech Thailand อย่าลืมวันนี้